ค่ะเมื่อวานนี้ครม.นะคะได้ปรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะงบ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทค่ะคุณปิงประเมินว่าจะส่งผลกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ก่อนอื่นเลยต้องกล่าวชื่นชมก่อนครับรัฐบาลก็ได้ปรับเปลี่ยนท่าทีนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะปรับเรื่องของงบประมาณต่างๆนะครับให้มัน เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เหมาะสมนะครับการปรับเปลี่ยนจากงบที่จะเอามาใช้แจกเงินหมื่นเนี่ยเอามาใช้สำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจสี่อย่างด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่ปัญหาในเชิงโครงสร้างแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการที่จะเราจะจัดการเรื่องของ human resource ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยแหละนะครับ up skill re skill ว่าไป ผมคิดว่าคงอาจจะไม่ได้เห็นภาพเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยที่กระตุ้นเศรษฐกิจเห็นขึ้นมาได้อย่างชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมแต่ว่าอย่างน้อยมันน่าจะช่วยประคองเศรษฐกิจได้และมันกำลังสะท้อนได้ถึงการใช้งบที่ถูกทิศถูกทางมากขึ้น มันทำให้เราสบายใจในการที่จะ เรื่องของเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณในส่วนของปีหกเก้ารวมไปถึงงบเพิ่มเติมที่รัฐบาลกำลังจะขอจากสภา นะครับตรงนี้มันทำสะท้อนได้ถึงสถานะการคลังในอนาคตที่มันลดความเสี่ยงลงมาระดับหนึ่ง ไม่แปลกที่เมื่อวานค่าเงินบาทเราจะมีแข็งค่าขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
นะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนค่าด้วยแต่ผมว่าท่าทีของรัฐบาลเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม ดังดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราเราประเมินแนวโน้มยังไงนะคะกับกลยุทธ์การลงทุนที่อยากจะแนะนำนักลงทุนช่วงเวลานี้กันหน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยก็ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านเนี่ยมันน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ขอรอดูนะครับว่ามาตรการจะมีอะไรมาบ้างก่อนนะนะครับ ภาพรวมแล้ว จี ดี พี เราก็เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องห่อเหี่ยวอะไรมากเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทย นะครับผมคิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็เลยน่าจะยังอยู่ในกรอบที่ไม่ได้รุนแรงจากไม่ได้แย่รุนแรงจากตรงนี้มากนักแนวรับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ภายใต้สมมติฐานที่กำไรตลาดเราปีนี้อาจจะเติบโตราวๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกรอบบนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ จุดนะฮะก็ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.นะครับมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัพไซด์มันจะสูงขึ้นนะจาก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่
อืม
อาจจะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่อยากไปพูดถึงตรงนั้นเพราะผมคิดว่า มีความเสี่ยงที่กนง.อาจจะต้องเก็บกระสุนไว้แล้วคงดอกเบี้ยต่อไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วกรอบการเคลื่อนไหวตลาดก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ดีไปจากนี้มากมายนัก
ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้แย่รุนแรงนะครับ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ